ตำรวจขึ้นเรือไล่จับไกด์เถื่อนนำทัวร์จีนล่องแม่น้ำเจ้าพระยา ตำรวจท่องเที่ยวร่วมกับกรมการท่องเที่ยวขึ้นเรือหางยาวไล่จับไกด์เถื่อนนำทัวร์จีนล่องแม่น้ำเจ้าพระยา โดยนำกำลังขึ้นเรือหางยาวไล่ล่าจับกุมตัวนายสุรพล วชิรสุทธิวงศ์อายุ 34 ปี และมิสเตอร์ชางซีหลินอายุ 48 ปี สองผู้ต้องหาร่วมกันเป็นไกด์เถื่อนนำนักท่องเที่ยวชาวจีนลงเรือโดยสารล่องชมแม่น้ำเจ้าพระยาโดยจับกุมตัวได้ที่ท่าเทียบเรือวัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพ สืบเนื่องมาจากชุดจับกุมสืบทราบว่านายสุรพลนั้นเป็นมัคคุเทศก์จริงแต่มีพฤติกรรมยินยอมให้มิสเตอร์จางเซียหลิน ซึ่งถือวีซ่าเป็นนักท่องเที่ยวแต่มาทำหน้าที่เป็นไกด์แทน พากรุ๊ปทัวร์ชาวจีนลงเรือล่องแม่น้ำและพาไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆมาระยะหนึ่งแล้วโดยทั้งคู่มีรายได้วันละหลายพันบาทจากค่าคอมมิชชั่นตามร้านค้าต่างๆที่พานักท่องเที่ยวไปใช้บริการ จึงจัดกรุ๊ปทัวร์พากันมาท่องเที่ยวประเทศไทยครั้งละ 5-6 วัน จากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งสองให้การรับสารภาพว่าได้ก่อเหตุจริงซึ่งทำครั้งนี้เป็นครั้งแรกแต่เจ้าหน้าที่ไม่ปักใจเชื่อเพราะผู้ก่อเหตุได้บรรยายให้ลูกทัวร์ทราบทุกขั้นตอนอย่างละเอียดจึงเชื่อว่าน่าจะมีพฤติกรรมลักษณะนี้มานานแล้ว เบื้องต้นตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหาเป็นมัคคุเทศก์ยินยอมให้บุคคลอื่นซึ่งไม่มีใบอนุญาตทำหน้าที่แทนตนแก่นายสุรพรส่วนมิสเตอร์ชางเชลินถูกแจ้งข้อกล่าวหาทำหน้าที่เป็นมัคคุเทศก์โดยไม่มีใบอนุญาตจากนายทะเบียนและเป็นบุคคลต่างด้าวทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานก่อนควบคุมตัวส่งสถานีตำรวจภูธรภาษีเจริญดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป News24 ราชทิพย์ศรีรายงาน